ดีค่ะ
สวัสดีครับ
กับช่องพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ท่าเรือคลองสานแต่จุดเริ่มต้นของทริปเราไม่ได้เริ่มที่คลองสานนะใกล้ๆละแวกบ้านเรานี่แหละ
เริ่มกันตั้งแต่ที่ไหนแม่ วัดพิชัยญาตินะ
ถนนสมเด็จเจ้าพระยานั้น ระหว่างเส้นทางเราก็จะเที่ยวชมชุมชนต่างๆแถว วัดอนงจะมีเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายทางศาสนา
แล้วก็เป็นชุมชนโบราณด้วยซึ่งอยู่กันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
เป็นชุมชนโบราณด้วย
บางวัดเนี่ยมีหลักฐานมาว่ามันสร้างถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วด้วยครับ
ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ
อ่า
แล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ส่วนจะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปตามชมกันนะคะ
ใช่
จากตลาดคลองสานนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงถนนท่าดินแดงแล้ว ก่อนที่เราจะไปเดินชมต่างๆที่คลองสานกัน เดี๋ยวเราจะแวะเติมพลังกันก่อนที่ร้านพระรามลงสงครับ ร้านเก่าแก่ละ เปิดมาหลายสิบปีแล้ว จะอยู่ระหว่างซอยท่าดินแดงสามกับซอยท่าดินแดงห้า ร้านนี้เปิดทุกวัน ปิดเฉพาะวันเสาร์ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดพิชัยญาติกันแล้วนะครับ วัดนี้ก็คือชื่อวัดพิชัยญาติการาม เป็นวัดที่อยู่บริเวณเชิงสะพานพุทธ แถวๆตรงนั้นก็ก่อนเขาจะเรียกกันว่าวงเวียนเล็ก หลักฐานเดิมเลยเป็นเป็นวัดร้าง แต่ไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยไหน จนมาสมัยรัชกาลที่สาม ก็คือสมเด็จเจ้าพระยาพระบรมมหาพิชัยญาติหรือทัตบุญนาค ท่านก็ได้เข้ามาปฏิสังขรณ์วัดนี้เมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ในพระอุโบสถจะมีพระสิทธารส หรือหลวงพ่อสมปรารถนา ประดิษฐานเป็นพระประธาน จุดเด่นของพระอุโบสถที่เนี่ยจะสร้างเป็นศิลปะแบบจีนนะครับ ก็คือจะไม่มีช่อฟ้าใบละกา ถัดจากพระอุโบสถไปด้านหลังนะครับ ก็จะพบกับพระปรางองค์ใหญ่ พระปรางองค์ใหญ่เนี่ยวัดโดยรอบเนี่ยสามสิบสามวาสองศอก ความสูง ถึงยอดเนี่ยยี่สิบเอ็ดวาหนึ่งศอก มองจากข้างนอกวัดมาแต่ไกลก็จะเห็นเลยว่าอันนี้คือเป็นพระปรางของวัดพิชัยญาติ ในพระปรางนั้นนะครับ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นสี่พระองค์ หันหน้าไปทั้งสี่ด้านข้างจะมีพระปรางองค์เล็กขนาดสององค์ประดิษฐานพระโพธิสัตว์พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธบาทจำลองสี่รอย
นี้เราไม่ได้มากันสองคนนะคะ เรามากับกลุ่มของอาจารย์สิริพจน์เหล่ามานะเจริญ ซึ่งเป็นอาจารย์ทางด้านโบราณคดีประจำมหาวิทยาลัยศิลปากร
เราก็ได้ความรู้กันด้วยเนาะ
ครับ สองข้างนี้เป็นรูปพระนารายณ์แล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นอันนี้ผมชอบมากเลย เห็นพระนารายณ์ตรงเสาต้นในนี้ใช่ไหมครับเป็นรูปของเจดีย์นะครับ อันนั้นเป็นเจดีย์แบบว่าจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะบรรจุพระธาตุอะไรว่าไปใช่ไหมครับพระเกศา
กำแพงตรงรอบพระอุโบสถเรื่องราวของสามก๊กก็แสดงให้เห็นนะว่าเป็นหลักฐานว่าอุโบสถเนี่ยเป็นศิลปะร่วมสมัยระหว่างไทยกับจีน
อ่า ระหว่างไทยกับจีน
ออกจากวัดพิชัยญาติมาเราก็เดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้าม มาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดอนงคาราม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าซอยด้านข้างเนี่ยเข้าไปด้านหลัง ตรงด้านหลังจะมีชุมชนอยู่เป็นชุมชนหลังวัดอนงคารามเข้าไปชมกันนะครับ
เราก็เข้ามาในซอยวัดอนงแล้วนะครับ เรามาถึงบริเวณศาลเจ้าพ่อเสือเราจะไปดูลายกราฟฟิตี้กัน แค่เลี้ยวมามองไปข้างหน้าครับ เห็นแล้วนะครับ เราก็มาอยู่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ ด้านหลังกล้องของเรานี้ก็คือลายกราฟฟิตี้ครับ น่ารักไหมเอ่ย
น่ารักอะแต่ว่ามันมีรถจอดขวางอยู่อะมันถ่ายรูปไม่ได้
อ๋อ ก็ต้องเข้าใจครับ ตรงนี้เป็นมันเป็นในชุมชนนะครับ ก็จะมีรถของคนในชุมชนเขาก็จอดอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว
เขาก็จอดปกติของเขานะเราอะเป็นคนต่างถิ่น
ใช่ใช่
จากศาลเจ้าพ่อเสือเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นย่านชุมชนเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย สมัยก่อนเขาก็จะเรียกกันย่านตึกแดงย่านตึกขาว ตรงแรกที่เราจะเข้าไปโซนแรกเลยจะเป็นย่านตึกแดงนะครับ ก็จะเจอกับมัสยิดกูวาตินอิสลาม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่มัสยิดกัวติวแล้วนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆกับสะพานพระปกเกล้าค่ะเราก็มาชมบริเวณรอบๆกันก็ดูสถานการณ์น้ำไปในตัวด้วยครับ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับก็ตอนนี้เรากำลังสถานการณ์เรากำลังเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำท่วมอยู่ ด้านหลังที่เห็นตรงนู้นก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปชมกันครับตอนนี้เรากำลังจะเดินต่อไปยัง ศาลเจ้าพ่อกวนอูส่วนทางด้านซ้ายที่เห็นรั้วนี้ก็คือสวนสมเด็จย่านะครับตามในประวัติก็บอกไว้แล้วว่า ท่านสมัยทรงพระเยาว์ท่านอยู่ที่ชุมชนคลองสานที่วัดอนงที่นี่ครับ
ศาลเจ้ากวนอูเกิดว่าเข้าจากทางถนนสมเด็จเจ้าพระยาซอยซอยสามมีอายุเก่าแก่มากนะคะนับถึงปีนี้เนี่ยก็สองร้อยแปดสิบห้าปีแล้วนะคะ
โอ้นานมากทีเดียวครับ
นานมากทีเดียวขั้นตอนการไหว้ศาลเจ้ากวนอูธูปสิบหกดอกเทียนสองเล่มจะปักเทียนทางด้านซ้ายขวาอย่างละเล่มก่อนนะคะส่วนธูปก็จะมีจุดที่ปักด้านหน้าศาลนะคะเขาจะมีบอกตำแหน่งเอาไว้ซึ่งจะมีทั้งหมดห้าจุด ตกใจหมดเลยอะ เสียงประทัดดังขึ้นมาตกใจสติกระเจิดกระเจิงหมดมีธูปทั้งหมดสิบหกดอกปักตามจุดต่างๆมีทั้งหมดห้าจุดนะคะ เราเห็นแต่จุดที่สี่ยังไม่เห็นจุดที่จุดที่สี่กับจุดที่ห้า จุดที่สามอยู่คนละฝั่งกันนะคะองค์เจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เดิมนะไปจุดที่สี่กับจุดที่ห้าปักจุดที่สี่กับห้าแล้วเราเคยมาสามได้ไหมเนี่ย เราจากตรงนู้นแล้วเราเดินมาตรงนี้เราก็ต้องเดินกลับไปอีกทีหนึ่ง ความยากของการปักธูปส่วนใหญ่คนจะปักรอบนอกหมดเราจะปักยังไงที่จะไม่ให้ตัว ไส้ธูปหล่นลงมือเราต้องหารูนิดนึงด้านนี้ละกัน ปกติปักทีไรนี่ตัวไส้ธูปจะหล่นลงมือทุกทีเลยห้ากับหกเทพประตูนะคะครั้งละหนึ่งดอก
จุด จุดที่ห้า อ่าข้างละหนึ่งดอก
เย้ครบพอดี ตอนนี้ร้อนมาก หิวน้ำด้วย ได้ยินเสียงหวัดดีครับหวัดดีครับอยู่ต้องหลายที เราก็เอ๊ะเสียงใครหวัดดีเราไปมองต้องหลายทีนะ มีร้านกาแฟ เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟกันดีกว่า
เขียวโซดาครับอย่างละแก้ว
สงสัยเราหวานมดกัดแขน แบมือสิรอยบุญติดมือ
รอยบุญติดมืออากาศร้อนสุด
<laughs> เราก็มานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อว่าร้านอะไรนะ
ๆ ร้านอากงอาม่า
อากงอาม่า
ใช่
คาเฟ่
คาเฟ่
มีนักร้องไหม
อยากได้ไหมเดี๋ยวร้องให้
ร้องสิเดี๋ยวติดมาลัยให้
ร้องเสร็จนะ ขายเงียบเลย
<laughs>
คือเงียบเลยอะคนหายเอาไปหมดเลย
วันนี้ก็ค่อนข้างคนเยอะนะ ก็ต้องใช้เวลาในการรอกาแฟหรือรอเครื่องดื่มนิดนึงครับ
จริงเราน่าจะมาสั่งไว้ก่อนเราค่อยไปไหว้นะกลับมาอาจจะได้กินพอดี ร้านนี้ก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเกิดคนไม่เยอะนี่คงจะนั่งสบายกว่านี้
แนะนำลมเย็นสบาย ตรงนี้ไม่ไกลจากบ้านเราเดี๋ยวเราเอามานั่งเรามานั่งวันธรรมดากันดีกว่า
จะกินก๋วยจั๊บเปล่า
ก๋วยจั๊บขายจ้าโชคดีคือไปละ เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณที่เป็นโกดังโบราณนะครับย่านการค้าเก่า
ไงตรงนี้ก็มี street art หมูหลายตัวเลยอะวันนี้เราก็ใส่เสื้อหมูนะ เป็นแม่หมู
ไปเราเดินกันต่อเลย
<laughs> ต้อง
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงเกลือสัตว์แหลมทอง ซึ่งจะนำเกลือมาจากสมุทรสงคราม มาลงเรือที่นี่นะครับ แล้ว จากตรงนี้ถัดไปเนี่ยเราก็จะต้องเดินเลียบ จะมีทางเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะไปออกที่ท่าเรือท่าดินแดงนะครับ
ที่เราเดินจากบริเวณอุทยานสมเด็จย่านะครับแล้วเดินเข้ามาในชุมชนเก่า ผ่านโลบริษัทเกลือแหลมทองผ่านมาแล้วก็เดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วก็จะมาโผล่ที่ ท่าเรือตรงนี้ครับก็คือท่าท่าเรือท่าดินแดงนะครับ
เมื่อก่อนตลาดท่าดินแดงเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างคึกคักในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหว้ตรุษจีนสารทจีนเนี่ยโอ้โหมานี่คนจะเยอะมากตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มีทั้งตลาดสดขายอาหารอาหารอาหารสดอาหารแห้งจะเป็นตลาดสำคัญที่คนในละแวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซนของท่าดินแดงคลองสานนะคะก็จะมาช็อปที่ตลาดนี้นะคะ
จากตลาดท่าดินแดงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ซอยท่าดินแดง สิบสี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปยัง วัดทองธรรมชาติกัน ทองธรรมชาติวรวิหารสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและสมัยรัชกาลที่หนึ่งได้มีพระราชโองการให้พระเจ้าปายิกาเธอกรมหลวงนรินทรเทวีและกรมหมื่นนรินทรพิทักษ์มาปฏิสังขรณ์วัดนี้ประมาณพศสองพันสามร้อยสามสิบ นะครับ แต่ก็ยังไม่ทันเสร็จสมบูรณ์ดีกรมหมื่นนรินทรพิทักษ์ก็สิ้นพระชนม์สมัยรัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระกรมพระยาเดชาดิศรมาปฏิสังขรณ์วัดเนี้ยจนเสร็จสมบูรณ์ และก็ท่านก็ได้รัชกาลที่สามเนี่ยท่านก็ได้พระราชทานนาม ชื่อชื่อว่าวัดทองธรรมชาติ วัดทองนพคุณน่าจะสร้างกันตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วรัชกาลที่สามเนี่ยก็มีพระราชโองการให้พญาชนดึกราชเกษตรทองจีนนะครับได้เข้ามาปฏิสังขรณ์ ซ่อมแซมแล้วก็ถวายให้เป็นพระอารามหลวง
เดี๋ยวเราไปตลาดคลองสานกันกินบัวลอยเจ้าอร่อยกันค่ะ ว้าว เดินทางไหนเขาเดินทางนู้น
เราเดินผิดทาง
เดินผิด
เด็กคลองสานแท้ๆเลยนะเนี่ย
อยู่คลองสานมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ไม่อยากจะบอกว่ากี่ปีเดี๋ยวรู้อายุไปลงใช่ไหม
ตั้งแต่เกิด
เดินไปตรงนี้ลง
ไม่ใช่ซอยข้างโรงพยาบาล
เอาใครลงเอางั้นลงพาตัดสิน
ตากสินไง เฮ้ยเด็กคลองสานจริงวะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่โรงพยาบาลตากสิน
เดี๋ยวซ้ายผ่านโรงพยาบาลตากสินเป็นตลาดคลองสานนะครับ
พยาบาลตากสิน สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองสถานีคลองสานเชื่อมต่อมาจากสถานีกรุงธนบุรีกรุงธนบุรีแล้วก็เจริญนครแล้วก็คลองสานเจริญนครก็คือจะเป็นสถานีสถานีที่เชื่อมเข้าต่อกับไอคอนสยาม บัวลอยไม่ไข่หนึ่ง
แล้วมันมีอะไรอีกบ้าง
ก็มีแค่นี้แหละมีแค่บัวลอยกับไข่ไม่ไข่
เอาเป็นไข่หวานธรรมดา หิว ร้อน
ร้อนด้วย
แกกระหายด้วยจับเลี้ยงครับ
จับเลี้ยงกับอิ๋วกล้วย เคยกินไหมอิ๋วกล้วย
ไม่เคยอ่ะพ่อจ๋าไม่เคย
ไม่เคยก็กินดู มันไม่ได้หากินได้ง่ายๆเลยนะอิ๋วกล้วยเนี่ยก็
อิวไม่รู้จักรู้จักแต่กล้วยอืม
อิ๋วก็คือมาจากคำว่าอิ๋วอิ๋วก็คือน้ำมันกล้วยนี่มันเป็นคำเป็นเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วว่าเรียก
เรียกแทนขนม
เออพวกขนมต่างๆแอเป็นสะใภ้เอ้ยไม่ใช่เป็นสะใภ้เป็นเขยจีนเริ่มรู้ภาษาจีนแล้ว
ไทย
ไส้กะหล่ำปีระหว่างรอบัวลอยเราก็กินอิ๋วกล้วยแก้หิวไปก่อน อ้าวมาแล้วบัวลอยของเรา
แล้ว บัวลอยไข่หวานนะครับอันนี้บัวลอยธรรมดาไม่ใช่ไข่
นี่ มันจะเห็นไหมกล้องมันจะจับ
อืมเราต้องมารอลุ้นกันต่อนะครับที่เราซื้อมาทานกันตรงนี้ สิ้นปีนี้เขาจะปลิวไปตรงไหนเดี๋ยวเราจะตามข่าวมาให้นะครับ จะได้ตามไปกินกันถูกเนาะ
ดอกไม้ แบ่งกันคนละครึ่ง อ่ะคนละครึ่ง
อ่า
อ่ะหมดกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ อันนี้อีกครึ่งหนึ่ง เหมือนปลาเลยอ่ะ
ยังดีที่เป็นปลาขอบคุณครับ พานคิดไปถึงตัวอื่นแล้วอ่ะ
เขามีใส่เผือกกับข้าวโพดด้วย
รอยไข่หวาน
ไหนโชว์ไข่ดิ
เดี๋ยว
ไอ้ไม่ใช่ ไข่ในถ้วย
อ๋อ นี่นี่
มีไข่อะไรไข่หวาน
ไข่หวานนะครับคุณจะต้องรับผิดชอบในคำเดียวครับเพราะกลัวไข่แดงมันแตก
ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้เส้นทางนี้นะคะในการข้ามเรือข้ามฟากไปโรงเรียนสมัยก่อนมันจะเป็นสถานีรถไฟเก่าที่ถูก
โอ้ในสมัยอดีตเลยสิเนาะเราไม่ทันหรอกใช่ใช่เราเราไม่ทันหรอกสถานีรถไฟ
ใช่ใช่ไม่ทัน เราไม่ตอนที่ไม่อยู่ตอนที่เกิดอะไม่มีสถานีรถไฟแล้วแต่ว่า
อ่าก็เป็นถนนเจริญรัตน์แล้วอ่า
อ่าเป็นถนนเจริญรัตน์ละแต่ตอนนั้นมาเราก็ยังเห็นรางรถไฟเก่าอยู่นะยังมีเห็นแบบซากรางรถไฟอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าถนนเจริญรัตน์น่ะเดิมน่ะคือทางรถไฟที่ต่อมาจากสถานีวงเวียนใหญ่ซึ่งจะมาสุดที่สถานีคลองสานนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนตรงนี้นี่คือเป็นแหล่งแฟชั่นของแม่จ๋าเลยนะ
ซอยแห่งแฟชั่นน่ะเมื่อก่อน
ใช
เมื่อเมื่อก่อนนี้คือน้องๆก็น้องๆซอยละลายซับอ่ะเอาง่าย
่ ใช่ใช่จริงๆคือมีเงินเท่าไหร่มาเท่าไหร่เนี่ยบอกได้เลยนะว่าไม่มีเงินเหลือกลับไปเลยอ่ะ
ๆโดยเฉพาะท่านสุโดยเฉพาะผู้หญิงและท่านสุภาพสตรีทั้งหลาย
ทางเดิน ใช่
ใจใจไม่แข็งอย่าเดินซอยนี้
หมดก็เลยต้องใช้มือถือแทนนะคะภาพอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเมื่อก่อนมันก็ค่อนข้างเฟื่องฟูนิดนึงเคยคิดอยากจะขายเสื้อผ้านะก็เคยมาถามหาร้านเช่าตรงนี้เหมือนกันบอกได้เลยว่าโอ้โหแบบ แทบจะไม่มีที่ให้เช่าอ่ะแล้วเมื่อก่อนราคาเช่าอ่ะแพงมากแต่ก็ยังว่านะที่เศรษฐกิจมันก็เริ่มซบเซา ตรงตลาดตรงนี้เนี่ยมันก็ รถด้วยความที่มันมีรถไฟฟ้าด้วยมีห้างมีอะไรมีความเจริญที่แทรกซึมเข้ามามันก็เลยทำให้ตลาดคลองสานนะคะมันก็ค่อยๆที่จะเริ่มซาเริ่มซาลงตอนนี้เขายังมีตลาดเช้าอยู่นะคะซึ่งจะอยู่โซนด้านหน้าตรงที่เราไปซื้ออิ๋วกล้วยจับเลี้ยงบัวลอยตรงนั้นนะคะตอนเช้ายังมีความคึกคักอยู่ตลาดด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่ได้ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นเองนะคะเราก็
รวมถึงรวมถึงท่าเรือด้วยใช่ไหม
รวมถึงท่าเรือด้วยท่าเรือนี้ก็จะไม่มีแล้ว
อืม หลังจากที่เรา พากันไปเดินที่เอ่อชุมชนในเขตคลองสานเดินนอนในนัวหาของกินกัน
เราก็กินไปที่เรากินไปก็มีจับเลี้ยงอิ๋วกล้วยแล้วก็บัวลอยนะคะเป็นสามเจ้าดังที่ยังอยู่คู่กับตลาดคลองสานมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้
บัวลอยใช่ ใช่ ใช่เห็นเห็นมานานแล้วเจ้าสามเจ้าเนี้ย
อนาคตของตลาดคลองสานจะปรับเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะวันนี้ยังไงเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
แล้วพบกันใหม่ครับ
เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย